รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
สวัสดีครับ กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
ผมออสไทโรดครับ
รายการนี้นะครับเป็นรายการที่จัดทำขึ้นเพื่อที่จะเป็นคำแนะนำเป็นข้อชี้แนะเป็น
ครับ
how to
ครับ
เป็นวิธีการใหม่ๆที่จะทำให้คุณผู้ชมที่ได้ชมรายการนี้นะครับ
ครับ
ได้เรียนรู้ว่าบนโลกออนไลน์เนี่ยเราสามารถสร้างรายได้ได้จากวิธีการใดๆบ้าง
ใช่ครับในพื้นฐานของการทำออนไลน์เนี่ยที่เราสอนไปเนี่ยมันเป็นพื้นฐานในการทำภาพประกอบหรือการตัดต่อโดยใช้ภาพการประกอบภาพเนี่ย
นะครับ ครับ ฮะ
ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการที่จะทำคอนเทนต์บนโลกออนไลน์
ใช่เพราะโลกออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีมัลติมีเดียเยอะ
และเมื่อ อ่า ใช่ครับผม
มันไม่ได้มีแค่ภาพนิ่งอย่างเดียวมันมีเรื่องของวิดีโอนะครับความรู้เรื่องของวิดีโอเนี่ยมันเป็นความรู้ที่ค่อนข้างไกลตัวกับคนทั่วๆไป
ครับ ครับ
คนทั่วไปบอกว่าเราก็มีประสบการณ์กับการถ่ายวิดีโอบ้างนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย น้อยคนมากนะครับที่จะได้ตัดต่อ
ใช่ครับผม
ส่วนใหญ่มีมือถือนะครับหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอ
ครับ
แล้วก็ใช้มันทั้งคลิปอย่างนั้นแหละ
ถูกต้อง
นะ
ใช่ครับหลายคนจะเป็นอย่างนั้น
การที่จะเอามารวมกันหลายๆคลิปเอามาตัดต่อเอามาทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
อืม
ผมมันน้อยคนมากๆที่จะได้มีโอกาสทำเช่นนั้น
ใช่ครับ ถูกครับวันนี้เราก็เลยอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองเอาเริ่มต้นจากการเอาคลิปวิดีโอที่ท่านผู้ชมถ่ายนี่แหละเอามาลองเล่นเอามาลองใช้คำว่าลองเล่นเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบที่เวลาเรียนรู้เนี่ยเริ่มจากการลองเล่นดูก่อน
ครับ
โหลดแอปมาเดี๋ยวเราจะมีรายชื่อแอปเยอะแยะเลย
<coughs> ครับ นี่เดี๋ยววันนี้จะแนะนำเลยว่ามีแอปแบบไหนชื่ออะไรบ้างแล้วบนอุปกรณ์อะไรบ้าง
ในการที่จะตัดต่อวิดีโอ ใช่ ถูกต้องครับผม
อ่ะอันดับแรกคนส่วนใหญ่ถ้าจะตัดต่อวิดีโอขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เข้า Play Store เข้า iOS Store
อืม
เข้าไปปุ๊บเนี่ย search คำว่าโปรแกรมตัดต่อคุณจะเจอโปรแกรมเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับผมเจอเยอะมาก
เลือกไม่ถูก
เลือกยากมากมันเยอะมากแล้วจะเอายังไงดีนะอะไรเงี้ย
จะใช้ตัวไหนดีมันมีเต็มไปหมดเลยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนมีจุดเด่นอะไรยังไงบ้าง
ครับผม
นะครับวันนี้เราไฮไลท์ตัวที่เด่นๆตัวที่เขาใช้กันเป็นประจำตัวที่เราใช้บ่อย
ใช่ ทั้งฝั่งที่คนที่ใช้ iPhone
ๆครับ
ทั้งฝั่งคนที่ใช้ Android
ครับ
มีแอปเจ๋งๆอยู่พอสมควรครับผม
ครับรวมไปถึงบน PC ด้วยครับ
เราจะแนะนำในตอนนี้ส่วนใหญ่เราจะแนะนำแบบเริ่มต้นสำหรับคนที่
<coughs>
กำลังหัดกำลังเริ่มแล้วก็พัฒนาไปจนทั้งถึงว่าเฮ้ยถ้าอยากจะให้
ครับ
advance สุดๆเนี่ยมันต้องยังไงเราก็จะบอกด้วย
ครับ
เอาแบบง่ายๆก่อนละกันนะครับผม
ได้ครับ
เริ่มง่ายๆเนี่ยผมส่วนใหญ่ผมจะแนะนำในโทรศัพท์มือถือก่อนเลยไหมใกล้ตัวเราที่สุด
ง่ายๆครับผม ได้ครับ
ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมี Application เยอะแยะมากมายนะครับแต่ท่านผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยในโทรศัพท์มือถือจะมี
ครับผม
Application อยู่2ฝั่ง
ครับ
ฝั่งที่1ของพี่เนี่ยจะเป็นฝั่ง iOS
ผมเป็นคนชอบใช้ iOS
ของผมเนี่ยชอบใช้ Android ผมขออนุญาตแนะนำแอปในฝั่ง Android ก่อน
เชิญเลยครับ
ที่ผมชื่นชอบมากๆแล้วก็
มา
หลายตัวจะมีเวอร์ชั่นบน Android เป็นหลักก่อน
นี่
แล้วก็ไปทำเป็นเวอร์ชั่นบน iPhone ก็มีนะครับ
ครับผม
มันไม่ใช่ว่ามีข้างใดข้างหนึ่ง
มาดูกัน
แอปตัวแรกสุดเลยที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
KineMaster
นี่
ผมเรียกผิดมาตลอด
จริงๆเรียกคายก็ได้นะผมเห็นฝรั่งก็เรียกคาย
KineMaster ก็ได้หรือ KineMaster ก็ได้นะครับโลโก้เป็นแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม
KineMaster ก็มี ครับอันนี้โลโก้นะฮะ
นี่หน้าจอโปรแกรมของเขานะครับ
โอ้นี่
ตัวนี้เนี่ยนิยมใช้กันพอสมควรมีกลุ่มใน Facebook ใช้แล้วก็แชร์ประสบการณ์ในการใช้แชร์ความรู้ในการใช้ค่อนข้างเยอะนะ
จริงๆ KineMaster เนี่ยบน Android เนี่ยถือว่าเป็นโปรแกรมตัดต่อที่ค่อนข้างมืออาชีพระดับหนึ่งเลย
ระดับหนึ่งเลยใช่ครับสามารถตัดต่อได้ค่อนข้างดีละเอียดนะครับ
นะฮะ <coughs> ใช่แล้วเป็นโปรแกรมเสียตังค์ด้วยนะ
เสียตังค์
<coughs> แต่ใช้ฟรีก็ได้ใช่ไหมฮะ
เวอร์ชันฟรีเนี่ยจะมีโลโก้คำว่า KineMaster เนี่ยอยู่ตรงแถบมุมจอข้างบนตรงเนี้ย
ครับผมอยู่ด้านบนเนี่ย
ตรงบนจอเนี่ยจะมีคำว่า KineMaster อยู่
ครับ ถ้าเราจะเอาตัวหนังสือออกต้องจ่ายตังค์
หลักการทำงานของมันเนี่ยก็คือจะโหลดคลิปวิดีโอเข้ามาก่อน
ครับ
เป็นไทม์ไลน์หลักนะครับ
ฮะ
ตรงไทม์ไลน์ของมันเนี่ยฮะดูจากเมาส์นะฮะมันก็จะมีไทม์ไลน์เนี้ยโหลดคลิปเข้ามาเนี่ยโดยใช้เจ้า
นี่
media ที่ว่านี้โหลดคลิปเข้ามา
ครับ
แล้วก็เอามาตัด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 เสร็จแล้วปุ๊บสามารถใส่ภาพ insert ได้ ใส่ภาพ insert ได้เนี่ยตรงเนี้ยจะมีเขาเรียกว่า media ถูกไหมฮะ layer เนี่ยก็คือจะเป็นภาพทับมาพับอยู่ข้างบน
ฮะ layer ฮะ ครับ
เพื่อจะคอยใส่ภาพสมมุติเราพูดคลิปที่เราถ่ายมา
ครับ
อาจจะเป็นคลิปเราพูดคนเดียวเฉยๆ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยอาจจะใส่ภาพอาหารประกอบกรณีเราแนะนำอาหารเนี่ยเราก็สามารถใส่
ครับผม
layer ประกอบได้หน้าตา
ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่อะ
อืม
ไปเริ่มต้นบนแอปอะไรก็ช่างบน Android ส่วนใหญ่จะมาจบที่
อืม
KineMaster
ใช่ครับเจ็บ
ลองดูก่อนถ้าคุณคิดว่าคุณชอบเดี๋ยวเราจะมีตอนที่จัดการ
ใช่ครับ อืม
advance กับเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ให้ดูวันนี้มาแนะนำเฉยๆก่อน
สอง ได้ครับอีกตัวหนึ่งที่ผมว่า work เหมือนกันนะแล้วก็มีใช้
ไปครับตัวที่ 2 ครับ
ผมใช้ในมือถือบ้างใช้ประกอบในการทำคลิปเล็กๆชื่อโปรแกรมผมไม่แน่ใจว่าชื่อโปรแกรมมันจะอ่านว่าอะไร
ฮะ
Vilo ป่ะ
วอลโล
Wallo นะ
วอลโลวอลโล
ตัวเนี้ย
เจ้าปลาน้อย
เจ้าปลาน้อยตัวนี้นะครับก็คือโดยหน้าตาโปรแกรมเนี่ยมันก็โอเคจะมีทั้งเสียตังค์และแบบฟรี แบบเสียตังค์ก็จะได้ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้น
มี template พวกส่วนใหญ่พวกแอปตัดต่อวิดีโอแนวตั้งเนี่ย
จะ อ่า อืม
จะมี template เยอะ
ใช่
แล้วก็เหมาะสำหรับสาวๆเอาไปตกแต่งทำวิดีโอใน TikTok
ลูกเล่นได้เยอะใช่แต่ว่าโอเคมันก็มีฟังก์ชันที่จะต้องเสียตังค์เพิ่มนิดนึง ในการ
ถ้าอยากได้ template สวยๆ
อยากจะได้ template สวยๆก็สามารถเพิ่มฟังก์ชันได้แต่ผมว่าก็โอเคนะ
ฮะ
อีกตัวหนึ่งเป็นโปรแกรมตัดแบบด่วนๆจริงๆมีทั้งตัวเนี้ยมีทั้ง
ยังอยู่บน Android นะครับ
Android และ iPhone ตัวนี้คือโปรแกรม Quik เนี่ย
QUIK
นะครับ
ไม่ได้สะกด QUICK นะ
QUIK ตัวเนี้ยจริงๆคนที่เล่น GoPro มาก่อนเขาจะนิยมใช้ตัวนี้กันก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ทุกวันนี้ GoPro ซื้อแอป Quik เนี่ยไปรวมอยู่กับแอป GoPro แล้ว เป็น GoPro Quik ไปแล้ว
อ๋อ GoPro Quik ไปแล้วใช่ไหมครับ
คือควบรวมไปเลยเพราะว่า มันเหมาะสำหรับคนที่มี GoPro มากๆนะฮะ
อืมใช่ใช่อ่าฮะก็ตัวนี้เนี่ยหลักการของการทำงานของตัวโปรแกรม Quik ที่ว่าเนี้ยก็คือเอาคลิปมามีกี่คลิปก็แล้วแต่เอามาใส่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 เสร็จแล้วก็มันก็จะมี
ครับ ครับ
template ของมันมีเพลงประกอบมีลูกเล่นตัดต่อเสร็จสรรพเลย
เขาเรียกว่าตัดต่อแบบอัตโนมัติ
อัตโนมืออัตโนมัติได้ทั้งสิ้นเลย
เรียกว่าตัดต่อแบบไม่ต้องตัดต่อหลายคนงง
เออ เออ
หลายคนงงเคยมีคนมาถามผมนะ
ครับ
พี่หลามผมอยากได้แอปตัดต่อที่เราไม่ต้องตัดต่อมีไหมคือตั้งใจจะมาทำให้เรางง
เออเออ ถาม ถามเหมือนกวนๆ
ผมบอกมี
อ่า อ่า <laughs> บอกแล้วด้วยว่ามี
<laughs> เด้งกลับไปเลย
อ่า
เด้งกลับไปเลยมีแอป
ครับ
Quik ไงครับ
เออ Quik เนี่ยผมว่าตัดต่อได้
คือคุณเลือกคลิปที่คุณมีอยู่สมมติคุณมีคลิปอยู่ประมาณ10คลิป คุณเลือกคลิป1
อืม
2 3 4 5 6 7 8 9เรียงตามคุณต้องการเนี่ย
ครับ
เสร็จปุ๊บคุณกดเข้าไปข้างในแล้วคุณเลือก template
อืม
มันจัดการให้หมดเลยมันตัดเฉพาะท่อนสวยๆคำว่าตัดต่อนี่คืออะไรอธิบายเพิ่ม
ยังไงครับพี่อ่า
คือ Quik เนี่ยเขาจะไปเลือกช่วงเวลาที่เป็นช่วงเหมาะสมของคลิปนั้น
อืม ใช่
สมมติคุณขี่จักรยานจากซ้ายมาขวา
อืม
ใช่ไหมเขาจะไปเลือกตรงกลางที่คุณวิ่งเข้ามาในเฟรมพอดีจากตรงนี้มาแล้วเอาแค่นี้
ครับ
เอาช่วงบริเวณนี้
ครับ
เลือกเฉพาะตรงนี้3วิมาใช้แล้วก็คลิปอื่นๆก็ไปเลือกตรงจุดที่มันสวยๆเด่นๆมุมพอดีพอดีเป็นจุดเล่าเรื่องของเหตุการณ์
ใช่ ครับผม
เอามาเรียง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 กันใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์ใส่ลูกเล่นย้อมสีฟิลเตอร์ใส่ทุกตัวหนังสือ
ใส่ transition อะไรได้หมดเลยให้เลย
มันอยู่ในชุด template เดียวกันคุณเลือกอันนี้มันก็จะได้เอฟเฟกต์นี้คุณเลือกแบบนี้ภาพคุณก็จะเรียงแบบนี้
ครับผม ใช่ ถูก
เบ็ดเสร็จสำเร็จรูปที่บอกว่าตัดโดยที่ไม่ต้องตัดคือคุณโยนเข้าไปแล้วคุณเลือกแล้วมันทำให้เสร็จเลย
ใช่ ใช่ครับแล้วก็มันไม่ใช่แค่วิดีโอนะจริงๆภาพนิ่งเอาไปประกอบใส่ก็ได้นะ
นี่ ครับ ภาพนิ่งใส่ไปก็เป็น slideshow
มันก็จะเป็นภาพนิ่งแล้วจริงๆมันจะมีการ zoom in zoom out อะไรให้เสร็จสรรพเลย
slideshow เขาจะซูมภาพให้ด้วยมีปาดซ้ายมาขวามีเอฟเฟกต์ไหลลงมาตึ้งหล่นมาจากข้างบนอะไรเงี้ยว่ากันไป
อ่า ตัวนี้ฟรีด้วยนะแล้วก็ในเบื้องต้นเนี่ยในการเซตใช้โปรแกรม
ครับ
Quik เนี่ยตอนสุดท้ายสุดมันจะมีโลโก้ GoPro ขึ้นมาเราสามารถปิดได้ด้วยนะ
ครับ เป็นได้ด้วยเป็นของฟรีที่ GoPro จัดมาให้ทุกคนแล้วคนที่มี GoPro ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้แอปตัวนี้
ใช่ครับ
และคนที่ไม่มี GoPro ก็ใช้แอปได้ด้วย
ได้ด้วยได้ด้วยได้หมดเลย
นะผมใช้บ่อยมาก
อีกแอปตัวหนึ่งใน iPhone ไหมใน iPhone ตัวนี้นี่โลโก้จะเป็นแบบนี้ครับ
ได้ครับ อันนี้ขวัญใจผมเลย
ตัวนี้นี่ผม
ตั้งแต่ผมเจอแอปตัวนี้นะครับตัดต่อ Luma Fusion เนี่ยผมก็ลืมทุกแอปในโลกนี้ไปเลย
ชื่อแอปว่า Luma Fusion
Fusion คนส่วนใหญ่บน
นะครับ
iPhone จะคุ้นเคยแต่ iMovie เพราะ iMovie มันแถมมากับเครื่องเลย
ถูกครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วพอคุณใช้ iMovie ทุกวันนี้ iMovie ปรับปรุงแล้วนะ
อืม
ถ้าสักเมื่อ 2-3 ปีก่อนคุณใช้แบบช่วงเวลาเดียวกับผมเนี่ย
ครับ
คุณจะหงุดหงิดกว่านี้เพราะ iMovie เมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยมันแย่กว่านี้มากแต่พอมาเจอ
อืม
Luma
ครับผม
โอ้โห Luma นี่เปิดโลกมันเหมือนโปรแกรมตัดต่อบนเครื่อง PC เลย
ครับผม
มีเครื่องมือเครื่องไม้ทุกอย่างแล้วมี layer ไม่จำกัดนะฮะ
อืม อืม
วิธีการทำงานก็ไม่ fix คือเราสามารถวางลงไปแล้วเว้นช่องว่างเอาไว้คือโปรแกรมสมัยใหม่อ่ะส่วนใหญ่
ได้หลาย layer อืม
มันจะชอบมีคุณสมบัติที่เรียกว่า
ยังไงครับ
shrink to fit
อืม
คือการหดทุกอย่าง
อืม
เข้ามาหากัน
ครับ
เพื่อให้คนตัดต่อง่ายที่สุด
อืม
เช่น เราลากคลิปมายาวๆเสร็จแล้วเราผ่าตรงกลางออก
ครับ
มันก็จะดึงหัวท้ายมาชิดให้เลย
อ๋อไม่ต้องมานั่งลบหรืออะไรก็
ไม่ต้องมานั่งทำเองไม่ต้องมาชิดเอง
เออ อืม
อันนี้คือความหวังดีของเขาโปรแกรม
ครับ
แล้วผมถามหน่อยถ้าผมดึงตรงกลางออกแล้วผมอยากจะใส่อย่างอื่นเข้าไปแทนอ่ะ
เออก็ต้องมานั่งแหวกอีก
มันก็ <laughs> ผมก็ต้องมาแหวกออกอีก
เออต้องแหกออกอีกอ๋อ
แหมแกนะฮะแต่
เออ <chuckles> ใช่ไหม
Luma Fusion เนี่ยเราเลือกได้
ว่าจะทำให้เป็นทิ้งหรือไม่ทิ้ง
ตรงนี้เนี่ย
อืม
ไม่ต้องหดเข้ามาตรงนี้เว้นไว้เดี๋ยวใส่อะไรเข้าไป
อ่า อ๋อเขาต้องอย่างนี้
ตรงนี้เว้นไว้เพราะอะไรด้านบนมี layer มาคุมอยู่
ครับผม
คุณข้างล่างก็ไม่ต้องใส่แล้ว Luma Fusion นี่ layer ล้นเหลือ
เออ เออเหลือๆแน่นอน
6-7 layer ตามสบายๆดันกันขึ้นไปเลย
เออใช่
อ่ะทีนี้มาบน
อ่ะต้อง
PC กันบ้างครับเหลือเวลานิดหน่อย
ใน PC จะต้องตัวนี้เลยครับ
ครับ
Premiere Pro ครับ
บน PC ส่วนใหญ่คนใช้เยอะสุดนะฮะโปรแกรมที่คนนิยมใช้เยอะสุด
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็บางคนก็ให้คำนิยามว่ามันเป็นมืออาชีพสูงสุด
ใช่ครับ
ก็คือ Premiere Pro
เป็นยอดนิยมที่สุดตัวหนึ่งเหมือนกันในการตัดต่อ
Premiere เป็นซอฟต์แวร์ของ Adobe นะครับ
ครับก็คือมันเป็นตัวหลักที่คนใช้กันเยอะๆ
ใช่ มันก็เลยได้รับความนิยมแล้วมันก็จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นที่ได้เล่นของใหม่ๆเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่จะนิยม
อ่า ครับ
Adobe Premiere
อืม Adobe Premiere อีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้พี่หลามก็เคยชอบเหมือนกัน
ถัดมา ครับ นี่
ตัว Edius ป่ะฮะ ตัวนี้
Edius หรือ EDS นะฮะ EDS เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่หกเหินพเนจรมาจากหลายค่ายมากจากค่าย
ตัวนี้นะครับ
Canopus ทุกวันนี้มาอยู่
อ่า
Grass Valley
กัสเวเล่ใช่
นะครับ Edius ก็เป็นซอฟต์แวร์คู่กายผมเลยแหละ เอาจริงๆนะ
อืม ครับ
ผมถนัดบน PC อ่ะ
ครับ
ผมถนัดตัวนี้มากที่สุด
ถ้าใน PC ในคอมพิวเตอร์
Premiere ผมใช้น้อยมาก แต่ Edius เนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์ที่ต้องเสียตังค์ซื้อแล้วไม่มีโอกาสได้ทดลองใช้ฟรีเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่แนะนำเพราะว่า
ถูกต้อง
คนใช้ไม่เยอะด้วยแต่ผมมาถนัดที่สุด
ใช่ครับผม อ๋อนะครับทำไมครับ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ผมสามารถตัดพร้อมกับกด shortcut คีย์บอร์ดเมาส์แล้วมันคล่องมือมากคือมันติดไปแล้ว
มันคล่อง อืม
เราใช้ตัวนี้จนชินแล้วผมซื้อมาตั้งแต่เวอร์ชั่นที่มันแบบว่าตอนยังไม่ออนไลน์อ่ะ
ครับผมเวอร์ชัน
49,900 บาท
ซื้อ40,000กว่าบาทซื้อเลย
ซื้อมาใช้งานไงเราได้ใช้งานเราคุ้มอยู่แล้ว
อืมอืม ครับผม ครับ
นะแล้วทุกวันนี้เป็นเวอร์ชันออนไลน์
ครับ
ผมไปซื้อเวอร์ชัน student มา
<laughs> เออ
ในราคาแค่ 3,000 บาท
อ๋อโอ้จาก40,000กว่าเหลือ3,000กว่า
3,000 บาทใช้ได้เลย
อา ครับผม
นะฮะแล้วเดี๋ยวพอมีอัปเดตเวอร์ชันใหม่ผมก็ไปซื้อตัวใหม่ ทุกวันนี้เป็นเวอร์ชัน9
อืม
กว่า
ก็อีกตัวหนึ่งที่นิยมเหมือนกันก็คือตัว
ฮะ
Sony Vega
Sony Vegas
Vegas Vegas ครับผม
Sony Vegas ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ Sony ไปซื้อบริษัท Vegas มาอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วเอามาเป็นผลิตภัณฑ์ของ Sony เอง
มักจะ
ปรับปรุงจนกระทั่งมันเป็นซอฟต์แวร์ระดับมืออาชีพเมื่อก่อนมันเป็นซอฟต์แวร์ที่แถมมากับพวกกล้องถ่ายรูป
อ่า กล้องใช่กล้องวิดีโออาใช่
กล้องถ่ายวิดีโอ ข้อดีของ Sony Vegas คือมันเป็นโปรแกรมที่
ครับ
ใช้ง่าย
อืม
มือใหม่ก็ใช้ได้
ใช้งานง่าย
ตัดต่อแบบเบาๆก็ทำได้จะตัดต่อแบบ hard ๆแบบระดับมือโปรก็ทำได้
ครับผม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดี
ครับ
คือมันลดราคาบ่อยมาก
อืมใช่เหลือ1,000กว่าบาทเองมั้งหรือไง
เขาชอบไปลด
ใน Steam
ใน Steam ที่เป็นแอปรวมเกมอะ
เออใช่นั่นแหละเออ
นะฮะเพราะว่า คนในเกมก็ส่วนใหญ่ตัดต่อวิดีโอทำคลิปวิดีโอกัน
แบบง่ายๆเออใช้ Vegas
ก็จะไปลด Sony Vegas บางทีลดเหลือแบบ 2,000 กว่าบาทก็มี 1,700 ก็มี 1,900 ก็มี
เออเคยเห็น 1,700อยู่แวบๆอยู่เหมือนกันอา
นะใครอยากได้ราคาซอฟต์แวร์ตัดต่อวิดีโอแท้ๆลิขสิทธิ์
อืม
ในราคาแค่1,000 กว่าบาทรอจังหวะ Sony Vegas
อืม
แล้ว Sony Vegas ก็น่าจะนิยมเป็นอันดับ 3 อันดับ 4 ของโลกนี้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมีคนสอนเต็มไปหมด
มีเพื่อน มีเพื่อนเล่นเยอะมีเพื่อนเล่นเยอะ
คุณอยากทำอะไรคุณ search YouTube ว่าทำอย่างนี้บน
อืม
Vegas มันมีคนสอนหมด เหมือน Adobe Premiere
ใช่ครับ อืม
เหมือน Final Cut
งั้นอืมเพราะ
EDS ผมยังมีสอนนะ แต่มีน้อยมีแต่ฝรั่ง
ใช่ ใช่ครับผม
นะฮะ
นะฮะอีกตัวหนึ่งของค่าย Blackmagic ครับ
ครับผม
DaVinci ครับ
นี่
ตัวนี้ครับ DaVinci ตัวนี้
พูดสั้นๆเลย ใครอยากได้โปรแกรมตัดต่อฟรีๆระดับมืออาชีพ ตัวนี้ตัวเดียว
แต่ว่าอาจจะต้องดูสเปคเครื่องนิดนึง
กินกำลัง
อาจ จะต้องใช้เครื่องที่สเปคสูงมันมีรุ่นเสียตังค์กับรุ่นฟรี
เมนูใช้ยากด้วย
เมนูใช้ยากนิดนึงแต่ว่าผมอะก็ใช้เรื่อยๆเหมือนกันก็ใช้เริ่มชินแล้ว
ชินไหมฮะ ชินไหมฮะ เริ่มชินนะฮะ
มันก็มีฟังก์ชัน trim อะไร basic ที่ ฟังก์ชันพื้นฐานที่มืออาชีพเขาใช้กันเนี่ยก็มีหมด
ใช่
นะครับแต่ว่าความข้อเสียของมันเล็กน้อยก็คือเวลา
ครับ
render มันจะใช้ CPU render ในเวอร์ชันฟรี เวอร์ชัน
แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ CPU render นะฮะ
ใช่แต่ถ้ามันไม่ได้ใช้การ์ดจอมาช่วยถูกไหมฮะแต่
CPU กับ RAM การ์ดจอเนี่ยไม่เคย render เลยครับ เอาไว้ preview อย่างเดียวครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันที่เป็นเสียตังค์อะครับ
ครับ
มันระบุได้เลยครับว่าสามารถเอาการ์ดจอมาช่วย
ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
ในการทำ Export อะไรทั้งหลายเลยทำให้เร็วขึ้น
ได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเคยอ่านอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเสียตังค์อ่ะมันก็จะมีฟังก์ชันอะไรที่ดีขึ้นเร็วขึ้นสามารถ
ไม่เยอะใช่ไหม
render ได้เร็วขึ้นเยอะ
แต่จริงๆอ่ะ คืออันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องพูดกันคนนะเข้าใจผิด
ครับ
คิดว่าเวลาจัดสเปคตัดต่อ
ครับ
ต้องมีการ์ดจอด้วยจะได้ช่วย คือการ์ดจอมันช่วยโปรแกรมตัดต่อตอนไหนหรือวะ
ตอนไหนครับ
ตอนที่เราดู
อ๋อตอนดูใช่ไหมครับ
preview บนหน้าจอ เพราะอะไรมันมีตัวถอดรหัสที่เรียกว่า decode
ครับผม อืม มันจะเร็วอืม
นะมัน
ครับ
มีตัวถอดรหัส decode
ครับ
ของไอตัว codec ทั้งหมด
ครับผม
แต่พอตอนเรา export หรือเรา render
ใช้เออ
ออกมาเป็นไฟล์
เออ
มันคือการ encode
ใช่
การ์ดจอไม่มีตัว encode นะ
ใช่ต้องใช้ CPU หลักเป็นหลักในการทำงาน
CPU กับ RAM ทำงานเป็นหลัก
อืมฮึ
ต้องมีตัวนี้แหละ DirectX 12 ใน Windows 11
อ๋อ อ๋อ Windows 11ใช่ไหม
Windows 11 จะอัปเดต DirectX 12 สักประมาณกลางปีนี้
ครับ ครับผม
กลางปีนี้ จะทำให้การ์ดจอทั้งหมดเนี่ยสามารถช่วย
อืม
Export ได้
อืม
ถ้ายังมีซอฟต์แวร์บางคน ถ้ามีบางคน มาแย้งผมบอกว่าอุ้ยการ์ดจอมันช่วยสิครับทำไมไม่ช่วย มันช่วย มันเคยช่วย มันเป็นฟีเจอร์บางอันที่บางซอฟต์แวร์ บางแอป กับบางการ์ด
ดึงมาช่วย
เขาสามารถดึงมาช่วยได้ในบางเรื่อง
ได้นิดหน่อย
ในบางเรื่องนะเต็มที่ไม่เกิน
อืม
10% คุณเวลาคุณ
อืมฮึ
render คุณไปดูดิ
ครับ
CPU วิ่ง100แรมวิ่ง100การ์ดจอวิ่งเต็มที่ 10% ถ้าไม่ช่วยเลยศูนย์นอนนิ่งเลย
ครับผมอืม ใช่ใช่ใช่
แต่พอเป็น Direct 12 คุณจะเห็นการ์ดจอคุณวิ่ง100 แล้วงานคุณมันจะใช้ได้
อานะครับ เนี่ยมีรายชื่อ Application ทั้งหลายแหละที่เราบอกไปเนี่ย
ครับ
ลองเอาไป search ดูลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดู
ถ้าคุณจับโฟกัสไม่ได้
อืม
บอกเลยว่าทั้งหมดที่เราพูดไปเนี่ย อันนี้คือ top hit ในท้องตลาด
ถูกต้อง
ทั้งฝั่ง Android iOS แล้วก็ PC
ครับผม
คุณใช้ไม่เกินนี้ คุณจะได้scope
อืม
ลงมา
เหลือแค่นี้แหละ
แล้วไปลองดูว่าชอบตัวไหน
ครับผม
ไม่มีตังค์ DaVinci Resolve เท่านั้น เกรด 4 ได้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอด
เออสวยเลย
แต่กินสเปคเครื่องต้องแบบแรงมากๆ
อืม
นะฮะ Final Cut อยู่บน
ครับ
Mac
ใช่ครับ
คุณต้องใช้ Final Cut เท่านั้น เพราะว่าบนตัวอื่นไม่มี
ใช่ครับ ครับผม
<laughs> ถ้าบน PC คุณก็เลือกเอา คุณจะเอา Vegas Premiere Pro หรือว่า
Premiere Pro Edius
EDS
อ่าได้หมด
เลือกเอา iOS Android ก็เลือกเอา
ได้ครับ
ชอบแบบไหน แต่ผมว่าจบอยู่ 2 ตัวนี้แหละ
เอาส่วนตัวเลยเราฟันธงกันเลยนะ
Android KineMaster
อ่า
KineMaster ผมก็ Luma Fusion เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนต่อไปเราจะสอนเรื่อง Quick แล้วก็ Valo นะฮะแล้วก็
เออ
KineMaster แล้วก็ Luma Fusion เราจะสอน
ได้ครับ
4 ตัวนี้
ครับผม
คุณจะชอบตัวอื่นก็ช่าง แต่เราจะสอน 4 ตัวนี้ <laughs> เอ๊ะฟังดูเหมือนมัดมือชกไงไม่รู้
เอา ชัดเจน เราไม่กลัวอยู่แล้วเราต้องเลือกอ่ะชีวิตมันต้องเลือก
ชีวิตมันต้องเลือกซึ่งเราได้เลือกแล้วเพื่อคุณ
ครับผม อ่า ใช่ครับผมคัดมาสิ่งที่ดีๆให้ท่านผู้ชมแน่นอนครับผม
<laughs> นะ โอเค วันนี้เวลาช่วงท้ายของรายการนะครับ เรายังมีสกู๊ปพิเศษที่คุณผู้ชมต้องไปดูอีกนะครับ
ครับ อ๋อครับ
นั่นก็คือครบเครื่องเรื่องไอทีเชิญครับ
จากตอนที่แล้วช่วงครบเครื่องเรื่องไอทีได้นำเสนอถึงการเตรียมความพร้อมในการทำงานเสริมสำหรับคนที่มีอาชีพหลัก ซึ่งในสัปดาห์นี้จะแนะนำอาชีพเสริมที่น่าทำส่วนจะมีอาชีพใดบ้างติดตามมารับชมกันได้เลยครับ ขับรถส่งผู้โดยสารส่งอาหารหรือส่งสิ่งของ วิธีหารายได้เสริมที่ง่ายและเหมาะในการทำในช่วงหลังเลิกงานหรือวันหยุดได้เป็นอย่างดีก็คือการขับรถส่งผู้โดยสารส่งอาหารหรือรับส่งสิ่งของนั่นเองซึ่งในปัจจุบันมี Application ที่ช่วยอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะส่งคนส่งอาหารหรือส่งสิ่งของต่างๆยิ่งถ้าเรามีรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ของตัวเองพร้อมกับสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งเครื่องก็สามารถสมัครเป็นคนขับรถคนส่งอาหารหรือคนส่งสิ่งของต่างๆได้โดยที่ไม่มีกำหนดจำนวนชั่วโมงขั้นต่ำหรือช่วงเวลาในการขับว่างเมื่อไหร่ก็แค่เปิด Application ขึ้นมาหารายได้เสริมถือเป็นอาชีพเสริมที่น่าทำเป็นอย่างมาก ขายของออนไลน์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผู้คนจำนวนไม่น้อยเลือกที่จะซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์แทนการออกไปซื้อที่ร้านมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่โรคระบาดโควิด -19 ยังคงไม่หมดไปทำให้แบรนด์สินค้าต่างๆจำนวนมากต้องการตัวแทนจำหน่ายสินค้าที่จะช่วยให้สินค้าเป็นที่รู้จักและเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นซึ่งหลายๆคนที่มีอาชีพหลักจึงเริ่มหันมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หลังเลิกงานกันมากขึ้นโดยข้อดีของการเป็นตัวแทนจำหน่ายแทนที่จะเปิดธุรกิจด้วยตัวเองก็คือไม่ต้องลงทุนในการพัฒนาแบรนด์สินค้าสามารถนำสินค้ามาขายต่อได้เลยยิ่งในทุกวันนี้หลายๆแบรนด์รับตัวแทนจำหน่ายโดยที่เราไม่ต้องดูแลสต็อกสินค้าหรือการจัดส่งสินค้าทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการจัดการสต็อกและมีความเสี่ยงต่ำถ้าหากลองแล้วไม่คุ้มค่าก็ตัดสินใจหยุดทำได้โดยที่ไม่ต้องเสียดายเงินลงทุนเหมือนเจ้าของธุรกิจแต่อย่างใด รับรีวิวสินค้าอาชีพเสริมนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับใครที่ชอบเล่นโซเชียลมีเดียเป็นชีวิตจิตใจรักการเล่าเรื่องทั้งผ่านตัวหนังสือและวิดีโอลองเขียนบล็อกหรือถ่ายวิดีโอรีวิวสินค้าอาหารท่องเที่ยวต่างๆโดยเราไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีก็เป็นนักรีวิวที่มีคนติดตามจำนวนมากได้ถ้าเราทำเนื้อหาที่ดีมีประโยชน์มีความคิดสร้างสรรค์และเอกลักษณ์การเล่าเรื่องที่โดดเด่นน่าสนใจจะทำให้คอนเทนต์ของเราเป็นที่น่าสนใจมีผู้คนติดตามจำนวนมากและจะต้องมีสปอนเซอร์เชิญให้รีวิวสินค้าอาหารหรือเชิญไปรีวิวที่พักต่างๆได้อย่างแน่นอน รับจ้างถ่ายภาพสำหรับหลายๆคนที่รักการถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจ ลองเปลี่ยนจากงานอดิเรกมาเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้เพียงแค่ศึกษาเรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพแบบต่างๆให้เพิ่มมากขึ้นถ้ายังไม่มีประสบการณ์มากนักอาจจะเริ่มจากการถ่ายภาพเพื่อนๆคนรอบข้างก่อนแล้วค่อยพัฒนาไปเป็นงานอีเวนท์ที่ไม่กดดันมากถ้าเริ่มเชี่ยวชาญแล้วก็รวมไปถึงมีความมั่นใจมากขึ้นกล้าที่จะรับงานใหญ่อย่างงานรับปริญญางานบวชงานแต่งงานได้เลยแต่การรับถ่ายภาพนั้นอาจใช้เวลาทั้งวันหรือครึ่งวันเป็นอย่างต่ำซึ่งจะทำได้เฉพาะวันหยุดงานเท่านั้น ทำอาหารขาย อาหารเป็นสิ่งที่ทุกคนขาดไม่ได้ โดยเฉพาะกับคนที่ทำงานอาชีพหลักตามออฟฟิศ เพราะจะต้องเร่งรีบอยู่เสมอทำให้มีตัวเลือกในเรื่องของอาหารไม่มากนัก แต่ถ้าเราลองพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส หันมาทำอาหารขายตอนเช้า หรือทำเป็นข้าวกล่องมื้อเที่ยง ก็อาจจะได้รับความนิยมไม่น้อย แต่ถ้าหากเป็นอาหารสุขภาพก็จะยิ่งถูกใจคนทำงานที่หันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น นอกจากจะเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ได้ดี เราเองก็จะประหยัดค่าอาหารในแต่ละวันไปได้ด้วย เป็นยังไงกันบ้างกับอาชีพเสริมที่น่าทำในยุคนี้ ซึ่งหากใครกำลังมองหาอาชีพเสริมอยู่ ก็ลองแบ่งเวลาทำตามได้เลย แต่ถึงอย่างไรก็ตามการทำอาชีพเสริมของเราจะต้องแบ่งเวลาให้ดี และจะต้องไม่กระทบกับงานหลักที่ทำอยู่ เพื่อไม่ให้เสียงานเสียการนั่นเอง
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
รายการนี้นะครับผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 เรามีเว็บไซต์ให้คุณผู้ชมเข้าไปติดตามคลิปย้อนหลังด้วยนะครับเผื่อใครติดตามไม่ทันที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็มีสื่อสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook นะครับ facebook.com/etvchannel เข้าไปพูดคุยแนะนำติชมรายการอยากดูอะไรอยากให้เราสอนเรื่องอะไรหรือวางแนวทางให้เราสำหรับปีหน้าก็ได้เพราะเราทำกันทุกปี
ได้ครับ <laughs> แน่นอน
<laughs> นะฮะ หมดเวลาแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับผม2คนหมายเลข001และ456เหมือนเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
รายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดีตอนต่อไปนะครับตอนที่15แอปตัดต่อวิดีโอตัวแรกที่เราจะแนะนำให้คุณได้รู้จัก ไม่ว่าคุณจะชอบใช้แอปตัวไหนก็ตามแต่แต่คุณต้องมีแอปตัวนี้ติดเครื่องเอาไว้นั่นก็คือ Quik นั่นเอง เพราะว่าแอปตัวนี้เนี่ยถูกบริษัท
อ๋อ
GoPro ที่ทำกล้อง Action Cam เนี่ยซื้อไปเรียบร้อย
ครับ อืมครับผมอ๋อ
เพราะว่าเขารู้สึกว่าถ้าซื้อไป bundle ให้กับคนที่ซื้อ Action Cam อย่าง
ใช้
GoPro ไป
ครับ
ใช้งานเสร็จปุ๊บเนี่ยเอามาตัดบนตัวนี้มันสะดวก
ใช่มันเร็วมันง่าย
นะคือมันสอดคล้องกันอะ
อืม
ทุกวันนี้คนที่ใช้รถใช้ถนนส่วนใหญ่มากกว่า 90% หันมาใช้กล้องติดรถยนต์กันมากขึ้น ซึ่งกล้องติดรถยนต์นั้นมีประโยชน์ต่อการขับขี่รถในเมืองไทยเป็นอย่างมาก เพราะหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับตัวเราและรถของเรา กล้องติดรถยนต์จะบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ และเป็นพยานสำคัญของเราได้เป็นอย่างดี ดังนั้นทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนจึงควรมีกล้องติดรถยนต์ไว้